ที่ดินแปลงนี้ ตกใจราคาแน่นอนครับวันนี้นำเสนอทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่ หาไม่มีแล้วครับที่นครนายกย้ำที่ดินแปลงนี้อยู่ที่นครนายกครับมองไปฝั่งทางนั้นนะครับคุณจะได้วิวภูเขาเรียกว่าสุดลูกหูลูกตาเลย สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่อยู่ที่ นครนายกฟังไม่ผิดครับ แล้วจะมีถนนตัดผ่านนะครับเพราะ โครงการมาแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ทำเลแบบนี้อยู่ที่นครนายกราคาแบบนี้หายากมากท่านฟังไม่ผิดท่านรอฟังตอนท้ายนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่ผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้เรียกว่า โครงการเหยี่ยวดำของพระเทพนะครับ ใครที่อยากได้แปลง สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่ที่ผมบอกนะครับคุณต้องซื้อไว้ครับเพราะราคาตอนนี้แค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อไร่มันหาไม่มีแล้วครับ ผมจะบอกว่านี่คือโครงการของพระเทพจะเป็นวิทยาลัยก็คือ ทางน้ำนะครับแล้วก็โครงการเหยี่ยวดำช่วงประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะครับตัวเหยี่ยวดำเนี่ยจะมาเรียกว่าพลัดถิ่นนะครับมาพักอยู่ที่นี่เป็นล้านตัวนะครับคนนักท่องเที่ยวมาเยอะมากโครงการเหยี่ยวดำและที่ดิน สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่อยู่ใกล้ๆกันเองและ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่ซื้อไว้เถอะครับราคานี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท มหาวิทยาลัยรามคำแหงมาซื้อไว้แล้ว หนึ่งพัน ไร่ก็คือที่ดินในรอบเวิ้งของ สี่ร้อยเก้าสิบสอง นี่แหละครับเป็นทำเลที่มหาเศรษฐกิจในอนาคตมากแต่ท่านซื้อในตอนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่ซึ่ง ยังไม่มีคน มองภาพออกนะครับแต่ผมมองภาพออกแล้วว่านี่คือโครงการเหยี่ยวดำของพระเทพก็จะเป็นโครงการวิจัยกีฬาทางน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของมหาวิทยาลัยรามคำแหงมาซื้อไว้ หนึ่งพัน ไร่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่ปักหมุดไม่รีบซื้อราคาขึ้นนะครับราคาตอนนี้เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทหาไม่มีแล้วครับ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่รอบล้อมรอบด้วยความเจริญทั้งหมดแหละครับตอนนี้รีบจับไว้ราคามาแน่นอนครับลงทุนกับที่ดินมีแต่เพิ่มกับเพิ่มกับเพิ่มกับเพิ่มไม่เคยลดครับสมัยก่อนปู่ย่าตายายผมบอกว่าแปลงนี้สมัยก่อนเขาให้กูซื้อแค่หกร้อยบาทเองทุกวันนี้นะครับขึ้นเป็นล้าน ใครมีประสบการณ์รีบซื้อ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่น บาทและมีอีกแปลงหนึ่ง สองร้อยห้า ไร่ก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเหมือนกัน ตอนนี้มีอยู่ในมือนะครับสองแปลงแปลง สี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับแปลง สองร้อยห้า ไร่ตรงข้ามกับโครงการของประเทศนี่ครับเดินไปห้า ห้าเก้านี่ครับผม มีอีก สองร้อยห้า ไร่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเหมือนกันใครอยากได้ สวยๆงามๆราคาถูกรีบลงทุนด่วนทักหาผมด่วนครับไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนครนายกไม่มีแล้วด่วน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 